อืม กรอบมากค่ะ เค็มๆมีรสชาติค่ะคุณผู้ชม พูดไปด้วยกินไปด้วยอร่อยอร่อย
วันนี้ค่ะมาพาคุณผู้ชมไปเจียวกากหมูกรอบๆกันค่ะแอร์ได้สูตรในการเจียวกากหมูนะคะมาจากป้าต้อยป้าต้อยบอกสูตรนะมันกรอบมากกรอบแบบดังไปถึงดาวอังคารเลยเดี๋ยวไปดูวิธีกันค่ะ
เกลือป่น น้ำส้มสายชูสี่ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็พักให้เขาสะเด็ดน้ำมันอยู่ในกระชอนแบบนี้เลยนะ